สวัสดีค่ะ ว่างก็มาเล่านิทานต่อนะคะ เพราะว่าวันนี้ได้หยุดงานนะคะ ได้หยุดงาน1วันนะคะ แต่ว่าก็ไปประชุมมานะคะ ไปประชุมมาแล้วก็ ยายก็เลยจะมาเล่านิทานต่อนะคะ นิทานที่ว่ายายก็ตอนสุดตอนที่3จบลงตรงที่ว่า ยายคลอดลูกนะคะ แล้วหอบลูกกลับมา ที่วังสลาหอบมาจากโรงพยาบาลพหลโดยที่ไม่มีทะเบียนหรือไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็หอบเขากลับมานะคะ แล้วก็ เลี้ยงลูก ด้วยนมตัวเองนะคะ1 เดือน 1 เดือนเท่านั้นนะคะ ก็ไม่มีงานทำ ก็นะไม่มีใครดูแลเราเราเป็นแม่ลูกอ่อนน่ะเราก็อดอยากใช่ไหม พออดอยากปุ๊บ เราก็เลย เอาลูกอะ ไปฝากกับแม่บุญธรรม ที่ว่าเราไปอยู่กับเขาเมื่อตอน8 ขวบนะคะเพราะเราก็ไม่มีใครเราก็เลยเอาลูกอะไปฝากเขาเมื่อตอน8 ขวบนะคะ พอเสร็จแล้วเราไปฝากเขา เราก็เข้ากรุงเทพ ไปหาแม่นะคะแม่ผู้ที่ให้กำเนิดตอนนั้นเขาแม่เขาก็ลำบากนะคะ เขาก็ หาก๋วยจั๊บขายตามโรงงานนะคะแม่เขาก็หลังไม่ดีคือเขาถูกรถชนเมื่อสมัย ตอนไหนก็เราก็ไม่รู้นะเพราะเราไม่ได้อยู่กับเขานะคะเขาถูกรถชนหลังเขาก็ผ่าตัดหลังเขาใส่เหล็กดามเขาก็ต้องหาก๋วยจั๊บขายเลี้ยงลูกนะคะเลี้ยงลูกเขาเองอะ เราก็ไปเห็นแม่เราเนี่ยหาก๋วยจั๊บขาย ก็สงสารแม่นะแต่เราก็ไม่รู้ทำไงเราจบแค่ป.4 เราไม่รู้จะไปทางไหนเหมือนกัน แม่ก็ได้แต่ปลอบใจแล้วว่าเดี๋ยวแม่มีเงินแล้วแม่จะให้ไปรับลูกมานะ เราก็ลูกอะ ตอนที่เอาลูกไปให้เขาก็มีนมกระป๋องเดียวกระป๋องเล็กๆนะคะนมผงนะคะ ทางแม่บุญธรรมเขาก็ไม่มีเงินหรอกเขาก็เลี้ยงแบบเราเลี้ยงอะเลี้ยงเหมือนที่เรากินแบบโบราณที่ น้ำข้าว กับน้ำตาลทรายนะคะ ที่เรารู้มานะคะเขาก็เลี้ยงลูกเราแบบนั้นเพราะเราก็ไม่ได้ส่งเงินให้เขานะในช่วงนั้นเพราะเราก็ไม่มีรายได้อะไร ตกลงว่าความรู้ไม่มีแล้วแม่ก็เลยถามว่าเองจะทำงานอะไร ในใจรักร้องเพลงนะคะแต่ว่าเราอ่ะไม่ได้ฝึกไม่ได้ฝนคือไม่ได้ฟังเพลงในตอนนั้นเราคิดว่า ร้องเพลง ก็คิดว่าเราจะไปถึงเราจะร้องได้หรือเขาจะฝึกให้เราไม่ใช่ค่ะเราแม่ก็เลยรู้จักกับวงทับทิมนิยมทองสมัยนั้นนะคะแต่ตอนนี้เขาก็เป็นคุณสุนารีราชสีมานะคะ ก็สมัยนั้นก็ไปฝากคือรู้จักกับอาสถานครปฐมนะคะในช่วงนั้นนะคะก็เอายายไปฝาก แม่ก็บอกว่า ยายร้องเพลงได้ แม่ก็คงจะคุยเยอะนะเราก็ไม่รู้ว่าแม่คุยยังไงในตอนนั้น เขาก็พอไปถึงงานเปิดงานเขาก็ให้เราขึ้นร้องเลยนะคะ เราก็ ตื่นแสงไฟตื่นอะไรเพราะเราไม่เคยขึ้นเวทีเลยนะคะเราไม่เคยก็เอาเพลงคนดังลืมหลังควายขึ้นมานะคะก็ร้องแบบคนร้องไม่เป็นอะเสียงหลงนึกไว้ทุกนาทีอะไรประมาณนั้นนะคะแล้วก็ เราก็กลายเป็นตัวตลกในตรงนั้นนะคะก็คือ มันร้องหมดหลงหมดเลยเสียงก็หลงแล้วก็คีย์ก็หลงอะไรเงี้ยคือไม่ได้เข้าอะไรกับเขาเลยก็เลยตกลงว่ายายก็ไม่ได้เป็นนักร้องก็แต่ก็ได้เป็น แดนเซอร์ในช่วงนั้นนะคะได้เป็นแดนเซอร์ยายก็เป็นแดนเซอร์แม่เนี่ยแต่ก่อนที่ยายจะไปเป็นแดนเซอร์เนี่ยแม่เนี่ย เก็บตังค์ให้เราไปรับลูกกลับมากับน้องสาวแล้วไปเห็นสภาพลูกก็ผอม ผอมมากนะคะผอมเรา ก็ไม่จำไม่ได้เราทิ้งลูกไปประมาณเดือนหรือ2 เดือนเราจำไม่ได้แต่ลูกเราผอมมาก คือเขาก็ไม่มีตังค์นะคะบ้านนั้นนะคะเขาก็คงจะเลี้ยงด้วยน้ำข้าวเช็ดนะคะ เราเพราะเราไม่ได้อันนี้ความผิดที่เราเพราะเราไม่มีเงินส่งเขาเองนั่นนะคะ ทีนี้ลูกเรากลับมาก็กลายเป็นแบบแม่เขาก็เป็นคนเห่อหลานด้วย เขาก็เอาหลานไปอาบน้ำตั้งแต่เช้าเลยค่ะคราวนี้ก็คงจะแบบเหล็กไม่แข็งแรงด้วยคงจะเป็นไข้มาแล้วคือแม่ก็ไม่รู้นะคะเอาลูกไปอาบน้ำแต่เช้ามืดแล้วมันเป็นหน้าหนาวเขาก็เกิดปอดบวมนะคะปอดบวมปอดอักเสบ ผลท้ายเป็นสารพัดโรคนะคะหลายโรคเรียกว่าไม่นานแม่ก็ส่งเข้าโรงพยาบาลศิริราชนะคะ ก็ แม่ก็เราก็ไปวงดนตรีเราก็ไม่ค่อยได้ตังค์นะคะก็เรียกว่าเมื่อสมัยนั้นเป็นนักดนตรีหรือนักแดนเซอร์ถ้าเป็นงานหาก็จะได้วันละ170แต่ถ้าเป็นงานแบบงานติดปิดวีค เราก็แล้วแต่ว่าเราจะได้เท่าไหร่อะไรในสมัยนั้นนะคะ ยายก็ เต้นกินรำกินในสมัยนั้น ก็ฝึกไปด้วยอะไรด้วยก็อยู่ได้ไม่นานอะ แม่ก็ส่งข่าวมาว่าลูกเราป่วยเข้าโรงพยาบาลศิริราชเราก็ไม่รู้ทำยังไงเราก็บังเอิญ ก็มีคนเก็บตั๋วหน้าวิกนะคะที่เขาไปเก็บตั๋วหน้าวิกกับ วงพี่สุวงคุณสุนะคะเพราะคุณสุก็อายุรุ่นราวคราวเดียวกับยาย เขาก็เกิดมาชอบแต่ยายเนี่ย คือ พูดง่ายๆวงการเนี้ย มันนะพูดไปมัน เรียกว่าถ้าคนโบราณโบราณจะรู้ดีนะคะวงการนี้แต่คนสมัยนี้เป็นคนสมัยใหม่แล้วไม่มีแล้วค่ะวงการนั้นคือเขาก็ มาปลุกปั้มเรานะคะ ก็ เราเองอะ เราก็แบบว่าเราก็โชคดีที่ได้เขาเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขา เงินดีนะคะเขาอะส่งเงิน รักษาลูกเรานะคะซื้อนม อย่างแพงเลยค่ะลูกต้องกินนมแบบพิเศษเลยค่ะนมที่มีธาตุเหล็กธาตุอะไรแบบแพงมากในสมัยนั้นนะคะ เพราะเด็กเป็นหลายโรค แล้วเราก็เลยตกลงว่าพอไม่นาน เราก็ท้องลูกคนต่อมากับเขานะคะ เราอายุน้อยกว่าเขามากค่ะ เขาอายุ35เราประมาณ17 18แหละเพราะว่าเราคลอดลูกในตอนนั้นที่ไล่อายุลูกนะคะไล่อายุลูกคนโตห่างกับเรา18ปีนะคะส่วนคนเล็กห่างกับเรา19ปี เราก็มาท้องแล้วช่วงที่เราท้องเนี่ย เราก็ได้มาอยู่บ้านแล้ว สามีเราก็เป็นคนหาเงินเลี้ยงลูกเรานะคะสมัยนั้นก็ได้วันละ500 500เยอะนะคะสมัยเมื่อ 3-40 ปี 30 ปีที่แล้วนะคะ เขาก็ส่งเงินค่ารักษาพยาบาลลูกชายเรา จน ลูกเราเนี่ยอยู่โรงพยาบาลตลอดจนอายุ2 ขวบ มีณวันหนึ่งเนี่ยตอนที่เขากำลังแขนเนี่ยเป็นตะเกียบแล้วรูปร่าง หัวเนี่ยถูกโกนหัวเข็มเนี่ยแทงทุกๆอนูเลยค่ะเรียกว่าต้องให้ยาให้อะไรตลอดแล้วคราวนี้หมอเขาบอกว่าเด็กอะ ไม่รอดแล้วนะ 20% สมัยนั้นเครื่องวัดหัวใจเขาจะแบบเครื่องใหญ่ๆแล้วก็จะเป๊ก เป๊ก เป๊ก เป๊กถ้าเกิดเป๊กหยุดก็แปลว่าสิ้นชีพหมอก็ไม่ได้เอาไว้ในห้อง ICU เพราะสมัยนั้นห้อง ICU เราก็ต้องรับมันมีน้อยอะค่ะก็เลยเอาออกมาไว้ห้อง เด็กข้างนอกก็คือห้องคนไข้ธรรมดาแต่มีเครื่องวัดหัวใจมาด้วย 20% ให้แม่เนี่ยเอาเสื้อผ้าไปให้แหละ ส่วนเราเนี่ยก็ว้าเหวเราไม่รู้จะทำไงท้องลูกคนเล็กด้วย เราก็เลยไปอธิษฐานกับ รูปปั้นของเสด็จพ่อของ เสด็จพ่อพระเจ้าอยู่หัวนะคะรัชกาลที่9นะคะเป็นพระบิดาของท่านนะคะไปอธิษฐานกับท่านว่าขอให้ลูกเราเนี่ยรอดนะคะขอให้ลูกเราเนี่ยรอดในขณะนั้นน่ะคนเป็นแม่น่ะ ทำได้ทุกอย่าง พอเราอธิษฐานเสร็จ เรากลับมา เราเห็นพยาบาลเห็นหมอวิ่งไปที่เตียงลูกเรา เราก็ใจเสียละว่าลูกเราต้องเสียแน่ๆไม่ใช่ค่ะเขาวิ่งเอาลูกเราเข้าห้อง ICU นะคะ ต่อหมายถึงว่าลูกเรามีสัญญาณคลื่นหัวใจแรงขึ้น คือจากที่ไม่รอดแล้ว 20% นะเอาเสื้อผ้ามาแล้วเนี่ยกลับ มีสัญญาณหัวใจแรงขึ้น ลูกเราก็เลยได้เข้าไปอยู่ในนั้นตกลงว่าก็ต้องรักษาเข้าๆออกๆเนี่ย เป็นประมาณ เรื่อยๆอะค่ะประมาณสัก ยาวมาได้2 ขวบอะค่ะแต่ว่าช่วงนั้นน่ะ ก็โชคดีที่ว่าเราอะเอาแม่รับ ลูกเราเนี่ยเป็นลูกเขานะคะก็เลยแจ้งชื่อเป็นชื่อของพ่อเลี้ยงเราที่เขาทำงานรถขสมกนะคะ เขาก็เลยได้เบิกได้บ้างนะคะก็เบาแต่ว่าค่าอาหารค่านมอะไรเงี้ยก็เป็นสามีเรา พ่อของลูกคนเล็กเป็นคนจ่ายนะคะ เราก็เป็นอย่างนี้มา2 ขวบลูกเราเราก็ดิ้นรนกันมานะคะเขาก็เป็นคนดีนะคะเขาเป็นคนดีที่เขาเลี้ยงลูกเรามาได้ แต่มาช่วงจังหวะมา พอ 4-5 ปีให้หลังนะคะ เขาตกงานนะคะ เขาตกงาน เราก็หอบ เขาเนี่ยมาอาศัยแม่อยู่ริมข้างถนนเป็นที่ของหลวงนะคะปลูกกระต๊อบอยู่นะคะเป็นกระต๊อบแถวถนนพุทธมณฑลสาย2นะปัจจุบันนี้นะคะไม่ใช่ค่ะพุทธมณฑลสายหนึ่งนะที่ว่ามี shopping mall ด้วยนะคะเลย shopping mall ไปนิดหน่อย หน้าหมู่บ้านเอเวอร์กรีนนั่นแหละค่ะนะคะแต่ตอนแรกเราอยู่ในหมู่บ้านเอเวอร์กรีนเรามีที่เราเช่าที่เขาทำสวนทำไร่อยู่พ่อเลี้ยงเป็นคนเช่าแต่ตอนหลังเขา หมู่บ้านเขาซื้อโครงการเขาซื้อไปเขาก็เลยไล่ที่เราให้ออกมาเราก็เลยมาอาศัยอยู่แถวๆนั้นยายก็ได้ไปขับไปเป็นกระเป๋ารถเมล์ใน สาย146ในกรุงเทพนะคะ แต่ช่วงนั้นน่ะ พวกคนที่เขามีเมียน่ะเขาก็ไม่ยอมให้ขึ้นกับผัวเขา เพราะว่าเขาหึงผัวเขา เราก็หารถขึ้นยาก และจังหวะนั้นแม่ก็ช่วยกับครอบครัวไว้คนหนึ่งว่าสามีเขาขับรถชนตรงท่าพระนะคะ เขาก็ตกงานเหมือนกันเขาก็ไม่เป็นกระเป๋ารถเหมือนกันก็ต้องโดดขึ้นเหมือนเราเนี่ยต้องโดดขึ้นต้องหาคนขับขึ้นพอดีก็มี คนที่มาแม่ช่วยเหลือมาเป็นคนราชบุรีนะคะ เขาก็ให้เราขึ้น จริงๆแล้วคนนั้นก็อยากจะขึ้นเพราะว่าเขาก็มีลูกต้องเลี้ยงแต่เราก็มีลูกต้องเลี้ยงแต่เขาเอาเราขึ้นเพราะว่าเขาเพราะว่าแม่เราฝากงานให้เขานะคะ เสร็จแล้ว ก็ปกติธรรมดานี่แหละเรายังไม่มีอะไรเกิดขึ้น คราวนี้วันหนึ่งเนี่ย คนที่เขาสามีเขา ถูกตำรวจจับไปนะคะเขาไม่มีรถขึ้นเขาก็เลยไปนั่งรถเราเล่น เราก็กระโดดลงไปซื้อบุหรี่ให้กับ โชเฟอร์1 ซอง เขา ก็มาฟ้องแม่เราต่อหน้าผัวเราว่าแม่ พี่กบอ่ะ พี่พาเรียกพี่พาน่ะซื้อบุหรี่ให้พี่เจิมด้วย คือคนขับรถคนนั้นแหละค่ะแต่ตอนนั้นน่ะยายไม่ได้มีอะไรนะคะ ก็คือคนที่เป็นกระเป๋ารถเนี่ยจะมีเงินเบี้ยเลี้ยง คือเราเก็บตัวได้เนี่ยก็ต้องหักเบี้ยเลี้ยงให้คนขับแล้วก็เบี้ยเลี้ยงเราหักในนั้นเลยแล้วไปถึงตอนเย็นน่ะเราเก็บได้เท่าไหร่แล้วคนคิดตั๋วเสมียนเขาก็จะหักให้เรานะคะคือของกระเป๋าเท่าไหร่ของโซเฟอร์เท่าไหร่นะเราก็ต้องหักตรงนั้นว่าเป็นค่าบุหรี่แต่ผู้หญิงคนนี้ไปฟ้องต่อหน้าผัวเราอะเราซื้อบุหรี่ให้กับ คนขับรถคนนี้ ผัวเราก็ไม่รู้ในวงการนี้ก็มาด่าเราว่าซื้อบุหรี่ให้ผู้ชายแค่มวนเดียวอะเขาก็เรียกว่า เป็นผู้หญิงอย่างนั้นแหละค่ะ คือเป็นผู้หญิงอย่างนั้นจะไม่พูดตรงนั้นเพราะว่ามันหยาบคายนะคะเราก็เจ็บใจ มึงไม่รู้อะไรมาด่ากูอะไรอย่างนี้เราก็ว่าอย่างนี้นะคะขอโทษที่พูดกูก็เจ็บใจ แล้วเราก็ยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นจนวันหนึ่งเนี่ย ผัวเราเนี่ยไปถามผู้ชายว่ามึงจะเอาไหม อีพาน่ะ กูจะยกให้ เราก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าผัวเราไปพูดยังไงกับเขา จนวันหนึ่งเนี่ยผู้ชายคนนี้พูดกับเราว่าผัวเราเนี่ยมาพูดกับเราว่ายังมาพูดกับเขาว่าอย่างนี้ เรารู้สึกว่าผัวเหยียบเรามากเลยเหยียบหยามเรามากเลยแค้นเราทำกินเลี้ยงเขา เราไม่ได้ผิด ศีลธรรมเราไม่ได้ผิดอะไรเขาก็หาว่าเราเป็นอย่างนั้นซะแล้วเราก็เลย เราพักอาศัย อยู่ใกล้ๆกัน เรามีอยู่เพิงอยู่บ้านแม่น้องๆก็อยู่ที่นั่นแต่เราสร้างห้องเล็กๆอยู่กันนะคะแต่ผู้ชายคนนี้ก็ไปอาศัยอยู่อีกเพิงหนึ่งคือเป็นของคนขายต้นไม้เหมือนกับเฝ้าไอ้นั่นแต่ไม่ไกลกันประมาณสัก 5-6 เมตรก็ถึงกันแล้วนะคะ เราพอเขารู้อย่างนี้เราก็เลยยั่วผัวเรานะคะนุ่งกระโจมอกไปหาผู้ชายคนนี้เลย แล้วก็พูดต่อหน้าเขาเลยมึงจะเอากูไหมพูดกับผู้ชายคนนั้นนะคะ ถ้ามึงเอากูกูเอามึงนะคือประชดผัวเรานั่นแหละค่ะคือเขาหยามเราอะทั้งที่เรายังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ ก็ตกลงว่าเขาก็เลยน้อยใจเขาก็เลยหักขอบลูกเราไปด้วยนะคะ เราก็รักลูกเราอะแต่เขาบอกว่าเขาไม่ยอมอะเขาบอกว่า มึงไม่มีอะไร มึงไม่มีอะไรมึงไม่มีสมบัติ อะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าพี่ก็ไม่มีสมบัตินะคะแต่หนูมี มี ไอ้นั่นเป็นสมบัตินะพูดตรงนี้ก็รู้แหละคือเราพูดประชดเขานะคะ เสร็จแล้วเขาก็เอาลูกเราไป เราก็กัดฟันทำกิน เก็บเงิน ประมาณ1 เดือนมั้งคะเขาก็เอาลูกมาไว้ที่หน้ารถที่เราขับนะคะเอามาทิ้งให้เราทั้งสองคนเลย เราก็เอาลูกเรานั่งหน้ารถนั่นแหละค่ะ นะคะนั่งหน้ารถสาย146เก็บเงินไปด้วยแต่มันมีช่วงหนึ่งที่ลูกจะต้องเรียนนะคะเราก็เลยต้องเก็บเอาลูกเรามาฝากแม่บุญธรรมเราอีกเราก็ส่งเงินเขาส่งมั่งไม่ส่งมั่งก็คือที่ส่งให้เป็นก้อนนะคะคือไม่ได้ส่งทุกเดือนนะคะ ลูกเราก็โดนตีเหมือนเรานั่นแหละค่ะแต่เราก็ไม่รู้จะทำไงเพราะเราไม่มีที่พึ่งเราไม่มีใครนะคะ เราก็เลย พอเรา ไม่นานนะคะไม่นาน ลูกเราก็ได้กลับไปอยู่กับน้องสาวเราที่ราชบุรี เราก็เลิกกับผู้ชายคนนี้แล้วเพราะเราไม่ได้คิดเอาเขาจริงจังเท่าไหร่นะคะคือไม่ได้หวังคือหวังแค่เลิกกับผัวเท่านั้นเองแล้วเราก็ได้มา พอดีน้าสาวเปิดร้านอาหารเราก็เลยได้มาร้องเพลงที่น้าสาวนะคะเราก็ดิ้นรนมาเลี้ยงลูกเรามานะคะ เราก็เป็นนักร้องเราก็เริ่มเป็นนักร้องที่ปีกกล้าขาแข็ง ได้เรียนด้วยได้ก็คือเริ่มมี เราก็ เริ่มมีเงินมีทองแล้วเราก็เลย มี คนมาติดอันนี้นะคะมีคนมาติด แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนั้นนะน้าสาวเราเขา ก็ให้ป้าเรามาบริหารนะให้สามีป้าเรามาบริหารป้าก็มาด่าเราอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นเราก็รู้สึกรำคาญนะเรายังเป็นวัยรุ่นอยู่อายุประมาณไม่ถึง20ประมาณ20นั่นแหละเราก็โมโหอ่ะเราก็เลยบอกกูทำงานแทบตายทำทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมาด่าอีกเราก็เลยหนีไปนะคะหนีไปจังหวะนั้นก็ได้ไปอยู่บ้านของ ที่ดงสักไปอยู่บ้านแม่คนหนึ่งที่ดงสัก ลูกเขยเขาก็เลยฝากงานให้ทำไปอยู่กับเพื่อนเพื่อนนะคะ ผู้หญิงก็เลยได้งานทำนะคะได้งานทำ ที่ดงสัก ก็ไปได้งานที่โรงงานน้ำตาลไทย น้ำตาล จำไม่ได้ละน้ำตาลที่ลูกแกค่ะ อะไรนะสมิธจำไม่ได้ละมิตรผลหรือเปล่ามิตรผลนะคะมิตรเกษตรจำได้แล้วค่ะมิตรเกษตรที่ลูกแกค่ะได้เป็นสาวเรียกคิวนะคะก็เงินดีก็เลยเริ่มมีนี่ก็เลยมีได้ไปอยู่ได้มีแฟนไปอยู่เขาพระ ก็เริ่มไปรับลูกเรากลับมาอยู่ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มไปรับลูกเรากลับมาอยู่ด้วยนะคะแต่มาเช่าบ้านอยู่ข้างนอกไม่ได้อยู่ที่เขาพระนะคะเราก็มาร้องเพลงกับน้าสาวด้วยถ้าโรงงานปิด ก็ ถึงเวลานี้ก็เลิกก็พักก่อนเพราะว่ามันจะ20 นาทีแล้วนะคะ ก็เล่ามาแบบนี้ ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ละเอียดมากย่อๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อนะคะแค่นี้ก่อนนะคะโชคดีและมีความสุขค่ะ